สวัสดีครับ
แล้วก็มาบูชาดอกไม้ที่ทองแล้วมีครับท่านใด
วันนี้บังเอิญ มาส่งลูกค้าแล้วก็
ติดเป็นหลวงปู่ทวดสมเด็จโต
มองผ่านทุ่งนามาเห็นวัดมีโบสถ์สีขาว
เสร็จแล้วเราจะได้ป้ายโค้งปูพยาพุทธศาสตร์ชายเงินชายทองด้านหน้า
ขาวล้วนทั้งวัด ก็เลยแวบเข้ามาดู
รอบนะครับ เสร็จแล้วจะได้ตีระฆังคนละ3ทีให้เทวดาประจำตัวเราได้อนุโมทนายินดีในบุญนะครับ ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปทองก็บูชา
เดี๋ยวผมพาเดินดูเดินเที่ยวนะครับ
นะครับ
ทั้งที่ไม่ได้ถ่ายมานาน ตอนนี้ก็เป็นเกาะกลางน้ำ วัดวีระโชติ ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัด ฉะเชิงเทรา ผมก็ไม่เคยมาครับ พอดีวิ่ง ผ่านทุ่งนามาเห็นโบสถ์สีขาวเห็นวัดสีขาวล้วนก็เลย หาทางเข้ามาดูว่า สวยงามครับ น่าจะมาทำบุญ ที่วัดมีทำบุญ เขาเรียกทำบุญอะไร เสาร์ที่2กับ4ของทุกเดือนนะครับ จะมีอะไรนะ มีช้างด้วย ตู้เขียวพาเลาะก็จะพาเลาะไปเรื่อยครับเจอที่ไหนสวยๆ ก็จะถ่ายให้ดู วัดไหนสวยงามน่าเข้ามาทำบุญ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
ท่านใดจะกราบไหว้ขอพรนะคะ สอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้ทางด้านนี้เลย
ทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะครับไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ขอโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
อุโบสถสวยงามมากครับ
สวัสดีค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะท่านใดนะคะอยากจะบูชาดอกไม้นะคะธูปทองขอพรท่านท้าวปู่เวสสุวรรณนะคะของเรามีตั้งแต่ชุดตามกำลังศรัทธาแต่ละชุดละ500ชุดละได้เพื่อที่จะผูกดูแล
สวยงามมากเลยมอง ผมมองมาจากทุ่งนาเมื่อกี้ไกลๆเห็นเป็นหลังคาสีขาว ทั่วทั้งวัดทั้ง ก็เลยหาทางวิ่งเข้ามาดูครับ ว่าเราก็ไม่เคยมาวัดนี้อยากรู้วัดนี้คือวัดอะไร วัดวีระโชติ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะครับถามเขาก่อน เชิญลอดใต้ฐานสมเด็จองค์ปฐมเสริมบารมี ทองหลวงพ่อทั้งห้า อุโบสถสวยงามมากเลยครับ อุโบสถที่สวยงามมากเลย มีบูชามี ลมเย็นเย็นมากครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยว FC ไหว้พระด้วยกันนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับวัดวีระโชติตำบลคลองเจ้าอำเภอ เมือง สมุทร ฉะเชิงเทราครับ มีที่ทำบุญข้างนอก ลมเย็นเย็นมากครับ เดี๋ยวผมพาไป ดูบริเวณรอบนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบวัดต่อนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีช้าง ทำบุญช้างให้อาหารช้างนะครับ นี่พญานาคเงิน พญานาคทอง บริเวณวัดกว้างขวางนะที่บริเวณวัดกว้างขวางครับมีที่จอดรถเยอะ นี่ก็หลวงปู่เทพโลกอุดร แดดจะร้อนหน่อย หลวงปู่ทวดสูง 16 เมตร ถวายหลวงปู่ทวดนะครับ มีบางส่วนที่กำลังก่อสร้างต่อเติมยังไม่เสร็จ อุโบสถหลังคาสีขาวสวยครับมองไกลๆทุ่งนาสวยมากเลยครับ วัดวีระโชติธรรมาราม มีอะไรให้เราดูเยอะแยะนะครับ ทำบุญ ถ้ำดาบสอ ตู้เขียวพาเลาะ วันนี้มาพบแบบไม่ได้ตั้งใจ โดยบังเอิญครับมาส่งลูกค้าผมก็ยังไม่รู้จักวัดนี้เหมือนกัน เดินมาอีกฟากหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นร้านกาแฟสด ร้านอาหารมีครบหมดครับ ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเคาะระฆังข้างบน จะไปทางไหน
ท่านเข้ามาบูชาดอกไม้ธูปทองก่อนได้เลยนะครับธูปทอง หลวงปู่ทวดหลวงปู่เมตตา นะครับ
ขอเชิญร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่พญา
ท่านใดอยากจะร่วมบุญนะครับหลุมละ100 บาทนะครับได้นะ
มุจลินนาคราช อุทยานวังนาคินและทำบุญวันอาสาฬหบูชา
ร่วมบุญเลยนะครับ ร่วมบุญ แดงนะครับตอนนี้เหลืออยู่10
วัดวีระโชติ
ถึง 10 บาทนะครับขอให้
10 กรกฎาคม 2568
โชคดีนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ใครว่างๆใครยังไม่รู้จะมีแผนไปไหนก็ลอง มาดูนะครับ มองกลางทุ่งนามาสวยมากเป็นวัด โบสถ์ หลังคาสีขาวมองมาแต่ไกลเห็น สีขาวแต่ไกลเลยนะครับ ยังมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่มุมนู้นนี่ก็กำลังทำครับยังไม่เสร็จพญานาคราช ก็เชิญลูกหลาน สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกันใหม่นะครับเจอวัดไหนสวยๆ เหมือน วันนี้มาผ่านโดยบังเอิญ ครับมองไปก็เห็นแต่หลังคาสีขาว มองไกลๆอยู่กลางทุ่งนาว่า ก็เลยว่าเอ๊ะวัดอะไร เลยเข้ามาถ่าย เช่นถ้าเรามาเที่ยววัดดอนใหญ่เสร็จเราเลยมาวัดนี้ต่ออีกก็ได้ครับทำบุญวัดดอนใหญ่แล้วก็มาวัดนี้ต่อ วัดวีระโชติ คลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับคลิปนี้ จบไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ